สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้จะขอแนะนำท่าสำหรับการคลายไหล่และก็สะโพกนะครับ So in this video I'd like to show you an exercise to release the shoulder and the hip tightness. So starting off by standing one shoulder width apart. เริ่มต้นจากการยืนความกว้างห่างกัน 1 ช่วงไหล่นะครับในท่านี้จะมีอยู่ 2 ส่วนนะครับ ส่วนแรกจะทำจากการยืนตรงนะครับ อีกส่วนหนึ่งจะเป็นการก้มนะครับ ฉะนั้นจะพูดถึงทีละส่วน So in this exercise there are two parts. Part one will do it upright and part two will do it bent over. So from shoulder width apart, we bend our knees and let the arm down with rounded armpit. เราย่อเข่าลงนะครับ แล้วก็ให้แขนโค้งแบบนี้นะครับ เหมือนกับว่าเรามีซาลาเปาอยู่นะครับ วางอยู่ตรงระหว่างแขน แล้วก็หัวไหล่ลงนะครับ หัวไหล่ลง กดกระดูกก้นกบลง ก้นจะไม่กระดกไปแบบนี้นะครับ จะไม่ไปข้างหน้าอย่างนี้ แล้วก็จะไม่งัดขึ้นแบบนี้ด้วยนะครับ จะทิ้งลงตรงๆ ทิ้งลงตรงๆ ครับ ลงตรงๆ กระดูกก้นกบทิ้งลง แล้วก็แขวนศีรษะขึ้นนะครับ แขวนกระดูกท้ายทอยขึ้นด้านบนนะครับ คือให้กระดูกสันหลังมันยืด So it's like we have a hot bun here in between the armpit, and we just drop the tailbone without tilting forward or backward, just straight down. And we suspend the rear crown upward, like we're stretching the spine. So we're standing like this. This is one of the standing meditation post. So from here, we put the hands in the quad. เราเริ่มวางสันมือไว้ที่พับขาพับในนะครับ จากนั้นเราก็ค่อยๆค่อยๆคลาย เพราะว่าเวลาเรายืนท่านี้หน้าขาเราจะตึงใช่ไหมครับ หน้าขาเราจะตึง เพราะว่าเรารับน้ำหนักตัวด้านบนอยู่ จากนั้นเราเอาความตึงเนี่ยเราคลายออก ถ้ายืนเฉยๆนะครับ เราเอาความตึงเนี่ยเราค่อยๆคลายออก ค่อยๆคลายออก มันจะเหมือนเรายืนขึ้น จริงๆเราไม่ได้ยืนขึ้นซะเดียว เราแค่เอาความตึงเนี่ย แล้วเราก็คลายความตึงนี้ออก So we're not actually standing up from this position. We don't just push the feet in the ground and stand up like this. That's engaging the muscle, but we don't want to engage any muscle. So from here, you can feel the tightness on your quadricep already. So basically what you do is just relax this tightness. Just relax this tightness and you will come straight up. โอเคนะครับ ฉะนั้นมือวางไว้ที่พับในนะครับ สันมือวางไว้ที่พับใน จากนั้นเราก็คลายความตึงของกล้ามเนื้อหน้าขานะครับ และจากนั้นหายใจเข้าแล้วมือก็จะค่อยๆพองออก So it's important that when we go up, one part move, every part moves. เวลาเราขยับส่วนหนึ่งของร่างกายส่วนอื่นมันขยับตามด้วยทั้งหมดนะครับ เราไม่ใช่แค่ขยับขามือ หรือว่ามือขานะครับ So when we move the legs, the arms also move and everything moves at the same time. ทุกสิ่งทุกอย่างขยับไปพร้อมกันหมดนะครับ แล้วเราก็หายใจเข้า ในขณะที่เราหายใจเข้าให้เราคิดซะว่าเราเติมอากาศไปที่ปอด แล้วอากาศมันไม่ใช่วิ่งลงแค่ปอด มันจะวิ่งไปที่ตามแขนด้วยนะครับ จะวิ่งไปตามแขนเหมือนพองลมออกนะครับ เหมือนพองลมออก โดยที่เราจะไม่ใช้กล้ามเนื้อเด็ดขาดนะครับ เราจะพองลมออก แล้วให้ตัวเราลอยเบาเหมือนเราลอยอยู่ในสระน้ำนะครับ เราลอยเบาขึ้นมานะครับ ต้องคอยสังเกตกล้ามเนื้อตัวเองนะครับ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อหัวไหล่กับกล้ามเนื้อหลังว่าเราจะต้องไม่ใช้นะครับ So when you breathe in, the air not only go through the lungs, but also goes through the arm, like you're feeling the hose, and the hose will just fill up, and expand like a balloon like this, and then you feel like floating in a swimming pool. Make sure that your shoulder is relaxed, everything, every part, every muscle of your body is relaxed. Okay, you're not using your shoulder muscle or your back muscle at all. อันนั้นเราหายใจเข้านะครับ แล้วก็ขึ้นมา พองลมออกลอยอยู่บนสระน้ำนะครับ กล้ามเนื้อไม่เกร็งนะครับ หัวไหล่ลง จากนั้นเราก็ทิ้งน้ำหนักตัวลงนะครับ ทิ้งน้ำหนักตัวลง มือซ้ายกำมือขวาแบนะครับ แล้วก็หดลงมาหัวข้อศอกลงนะครับ คราวนี้ใช้น้ำหนักข้อศอก น้ำหนักข้อศอกทิ้งลง ทำตัวให้เล็ก ทำตัวให้เล็ก แล้วก็แบมือออก แล้วก็กางขึ้นใหม่ๆ หายใจเข้า ตอนเราหายใจออกปุ๊บเราทิ้งน้ำหนักตัวลงทิ้งลงตรงๆนะครับน้ำหนักตัว ทิ้งน้ำหนักตัวลงมือซ้ายกำมือขวาแบข้อศอกหนักทิ้งลงทำตัวเล็กหายใจออกเหมือนบอลลูนเหี่ยวลงนะครับ So when you come up, you feel the balloon, you're floating, feeling really light. And when you exhale, you sink down, you drop your body weight straight down. Left hand make a loose fist, and right palm over, and shoulders sink down, make yourself small, you're breathing out like you deflating a balloon. And come up again, feeling the air with the arm. The air goes in the arm. Light floating, no tension, and just sink down, exhaling. Make yourself small, elbows heavy, head heavy, body heavy, sink down. Up. And then it's almost like you're signing like, ah. So when you sign, it's a trick to the brain that it's going to release all the tension, especially in the back and the shoulder. So it's like a trick. <sighs> And you sign. เวลาเราขึ้นมานะครับหายใจเข้าเติมอากาศรู้สึกเบาพอตอนหายใจออกปุ๊บให้เราเหมือนถอนหายใจนะครับ พอเราถอนหายใจปุ๊บนอกจากเราจะหายใจออกแล้วเนี่ยสมองจะสั่งให้กล้ามเนื้อโดยเฉพาะหัวไหล่กับหลังคลายออกนะครับ So this is the best way to release the tension in the shoulder as well. นี่เป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้เราคลายความตึงหรืออาการเกร็งของไหล่นะครับ Feeling in, floating. The key is that you don't use your muscle to lift your arm. You just let the arm float up by using the air that you breathe in, and the air will just fill in your entire body, including your legs and your arms. Just let it float, let it float, let it float, and then just sign. And sink down, sink down. Make sure that your head is not like this, slightly down, because you're pulling from the rear crown or the back of your neck. Exhaling, signing out. It's almost like a passive exercise. You don't do anything active at all. It's like passive. The main controlling is your breath. Your breath control your movement, and your body just follow your breath. And just moves up.
And breath follow. The breath and the body follows. เป็นท่าที่เราไม่ทำอะไร active เลยนะครับ คือเราจะไม่ใช้กล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นทุกอย่าง control ทุกอย่างควบคุมด้วยลมหายใจ พอเราหายใจเข้าปุ๊บ เราสิ่งที่อย่างเดียวที่เราควบคุมคือลมหายใจ หายใจเข้า แต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปเต็มที่นะเราปล่อยให้อากาศไหลเข้าไป เราแค่ปล่อยให้อากาศไหลปุ๊บพออากาศไหลร่างกายมันตามลมหายใจ ปล่อยให้ร่างกายตามลมหายใจไป ตอนเราถอนหายใจก็เหมือนปล่อยให้อากาศมันออกมา แล้วร่างกายก็ตามลมหายใจ ขยับทุกส่วนพร้อมกันนะครับ ทั้งไหล่แขนขา relax เท้า คลายลงมา Floating รู้สึกเหมือนลอยนะครับ ตัวเบา ไม่มีส่วนไหนเกร็ง จากนั้นเราก็ทิ้งน้ำหนักตัวลงตรงๆนะครับ ทิ้งข้อศอกหนัก ถอนหายใจเบาๆ คลายลงมา ในส่วนแรกนะครับ เราจะดูแบบเราจะทำแบบนี้ประมาณ 5 ครั้งนะครับ อันนี้คือ 1 ครับ ช้าๆไปเรื่อยๆ ตามลมหายใจนะครับ ปล่อยให้ลมหายใจไหลเข้าไป ถอนหายใจเบาๆ ลมหายใจในครั้งที่ 2 นะครับ เราจะทำแบบนี้ไป 5 ครั้ง So we'll do this 5 times slowly according to your breath, no rush. This is the third time, for example. Fourth time, you see. อันนี้ครั้งสุดท้ายนะครับ ครั้งสุดท้ายเราก็ขึ้นมาเหมือนเดิม ปล่อยให้ตัวลอย ไม่มีอะไรเกร็งนะครับ แล้วก็ sink ทิ้งน้ำหนักตัวลงมา sink down for the fifth time. Now instead of opening your arm and go down, so here you opening up your hands like you're reading a book, and then you relax up. เปิดมือขึ้นแล้วค่อยๆ คลายเท้านะครับ ยื่นออกเหมือนเราอ่านหนังสือนะครับ เหมือนเราอ่านหนังสือแล้วก็จะเอาหนังสือให้คนอื่นนะครับ So you're giving up a books to the other person, then you sink down again and make a prayer. แล้วก็เราก็ทิ้งน้ำหนักตัวลงนะครับ แล้วก็พนมมือไว้ที่กลางหน้าอก จากนั้นเราก็ยืดเราก็คลายขาแล้วก็ยืดขึ้นอีกทีหนึ่ง แล้วก็ทำสามเหลี่ยมนะครับ นิ้วชี้กับนิ้วโป้ง So make a triangle while relaxing up.
Okay, then we squat down by bringing your buttock backward. Try to keep your balance. Nice and calm. Use only your feet. Use only your leg. Then you bring your buttock up, bring your hip up, and just let everything down. Your head, your arm, your hands. The knee slightly bent. You can feel slight tension on the back of the legs. อีกทีนะครับ พอเราทำครั้งที่ 5 เสร็จ ครั้งที่ 5 เสร็จปุ๊บเราทิ้งน้ำหนักตัวลงใช่ไหมครับ เราปล่อยให้น้ำหนักตัวจมลง จมลง จากนั้นเราก็คลายความตึงที่หน้าขานะครับ เพื่อยืดออกแล้วเราก็แบมือขึ้นเหมือนเราอ่านหนังสือนะครับ แล้วเราก็ยื่นเหมือนยื่นหนังสือให้คนอื่นใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็ปล่อยให้น้ำหนักตัวจมลงอีก แล้วก็พนมมือไว้ที่กลางอก จากนั้นเราก็คลายหน้าขา แล้วก็ยื่นแขนไปข้างหน้าทำสามเหลี่ยมนะครับทำสามเหลี่ยมปุ๊บจากนั้นเราก็ย่อขาลง ย่อขาลงโดยเอาก้นไปด้านหลังนะก้นชี้ไปด้านหลังไกลๆเลยนะครับ รักษาสมดุลร่างกายตลอดเวลาลงช้าๆนะครับ ลงช้าๆ สังเกตนะครับว่าจะต้องไม่มีการเกร็ง จากนั้นพอลงไปได้ประมาณระดับหน้าขาขนานกับพื้นแล้ว แล้วเราก็ยกก้นขึ้นนะครับ ยกก้นขึ้น ยืดขา ทิ้งตัว ทิ้งแขน ทิ้งศีรษะที่สำคัญนะครับ ศีรษะต้องไม่เกร็ง หัวไหล่ไม่เกร็ง แขนไม่เกร็ง ทุกอย่างทิ้งลงหมด และให้สังเกตนะครับ สังเกตทุกจุดของบนหลังแล้วก็ไหล่นะครับ ว่าจะต้องไม่มีส่วนไหนเกร็ง ถ้าส่วนไหนเกร็งแล้วเราก็คลายออก So it's important now you take the opportunity to inspect yourself if you have any tensions on the back of the shoulder right now, just release it. Release it. หัวเข่างอเล็กน้อยนะครับ ให้รู้สึกข้างหน้าข้างหลังขาตึงๆนะครับ ตึงนิดเดียวพอ โอเค จากนั้นเราก็จะเริ่มส่วนที่2นะครับ โดยการสวิงตัวไปหน้าหลัง โดยใช้การที่เราจะสวิงตัวนะครับ เราใช้สะโพกเป็นตัวขยับ เราไม่ได้ใช้หัวไหล่นะครับ หัวไหล่แค่ตามสะโพกแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็พอเราเหวี่ยงสะโพกไปปุ๊บ แขนก็จะขยับเหมือนเราทาสีที่พื้นนะครับ ทาสีที่พื้น ข้อมือเบาๆ ปลายนิ้วเบาๆ ไปไกลๆนะครับหน้าหลังหน้าหลังแบบนี้ครับ โดยที่ศีรษะเราจะต้องทิ้งลงด้วย ฉะนั้นเราลง หน้าหลัง So you move from your hip always, move from your hua, and then just relax your shoulder, relax your arm. So you are able to get really low, like your wrist is almost touching the ground. You can grab your elbow and just move like this. ถ้าใครสามารถลงไปได้ต่ำมากๆนะครับ ก็ให้จนข้อมือเกือบจะถึงพื้นแล้วเนี่ยการให้นิ้วถูพื้นมันอาจจะยากนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นใช้วิธีจับข้อศอกก็ได้นะครับ จับข้อศอกแล้วเราก็โยก โยกจากสะโพกนะครับ โยกจากสะโพกหน้าหลังหน้าหลัง แล้วก็ปล่อยให้สะโพกทิ้งลง ใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ แขนจริง ๆ มือยังไงก็ได้นะครับ ให้มันรู้สึกไม่เกร็ง So basically the arms can be in any position if you brush the floor like this and you feel and especially if you are able to get really, really low and you feel tension here, you can just bring this arm up and just cross that slightly, just whatever position that you don't feel any tension. อยู่ตำแหน่งไหนก็ได้นะครับ จะจับข้อศอกก็ได้ หรือว่าจะให้ข้อมือชนกันไว้อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ขยับ สังเกตตัวเองนะครับเราจะต้องเลือกตำแหน่งที่แขนแล้วก็หัวไหล่เราจะต้องไม่มีการเกร็งเด็ดขาด และในขณะที่เรากำลังโยกสะโพกซ้ายขวาไปเนี่ย ให้สังเกตคอยสังเกตหลังตลอดนะครับ หลังแล้วก็หัวไหล่ หลังสะโพกหัวไหล่ว่าจะต้องไม่มีส่วนไหนเกร็ง ถ้าส่วนไหนเกร็งปุ๊บเนี่ย พอเราพบว่าส่วนไหนเกร็ง เราก็ใช้การขยับตัวเนี่ยค่อยๆคลายมันออก ค่อยๆคลายมันออก ค่อยๆคลายมันออก คลายมันออก So when you move your body forward and backward, take this opportunity to inspect yourself. If you notice any tension spot in your body, and just use the movement of your body to release that tension out, whether it's from the hip, the back, or the shoulder. Just release it out. So I'll do just cross wrist then, because for me it feels like I have the least tension. ผมจะใช้ท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วผมก็โยกไป โยกไป โยกไปเบาๆ โยกไปเบาๆ ใช้วิธีทาสีพื้นงี้ก็ได้นะครับ โยกไปเบาๆเราใช้การโยกในการคลายความตึงนะครับ ตั้งแต่ต้นขาถึงก้นถึงสะโพก โดยเฉพาะส่วนหลังล่างเนี่ยนะครับ จะค่อนข้างชัดเจนนะ So this position is especially good for the hip and the lower back, but you must also See yourself you got any tension in the shoulder and the neck. ปล่อยให้ศีรษะลงมาเลยนะครับ ปล่อยให้ศีรษะลงมาเลย ทิ้งลงมาตรงๆ เราไม่ต้องกลัวจะหลุดนะครับ ทิ้งลงมาตรงๆ แล้วขยับไปตรงๆ นั่นคือท่าแรกนะครับ จากนั้นท่าที่สองท่าที่สองปุ๊บเราก็ทิ้งแขนลง แล้วเราก็จะหมุน หมุนกระดูกตะกี้นี่กระดูกสันหลังเราโยกแนวนี้ใช่ไหมครับ ท่าที่สองคือเราจะหมุนกระดูกสันหลังแนวนี้นะ So the first movement, we move the spine like this, and the next one we're going to move the spine like this, rotating around its axis. So when you bend over here, you just rotate, rotate and just let your hand knocking the floor. เราแค่หมุนนะครับ หมุนกระดูกสันหลังแนวนี้นะครับ ให้แขนแทบพื้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะชัดเจนสำหรับหัวไหล่นะครับ So inspect your shoulder. If you have any tension, just release that. So use your hip as a command center. So when you're done with the second one, now the last part is to first stabilize your legs, stabilize your hip, and you're gonna swing from side to side, making sure you don't swing your hip this way. นะท่าต่อไปนะครับท่าสุดท้ายในเซตนี้ก็คือ เราต้องให้ขานิ่งนะครับ ให้ขากับสะโพกนิ่ง แล้วเราก็จะเหวี่ยงเราจะเหวี่ยงตัวไปด้านข้าง เพราะฉะนั้นจากท่าแรกที่กระดูกสันหลังเราขยับแนวนี้ใช่ไหมครับ ท่าที่ 2 เราขยับแนวนี้ ท่าที่ 3 เราจะขยับแนวนี้แทนนะ So the third one, we're going to move the spine sideways like this, but it's important to not let your hip move as well. สำคัญนะครับ จะต้องไม่ให้สะโพกขยับ เพราะถ้าเกิดสะโพกขยับแล้วเราไปแบบนี้เนี่ย กระดูกสันหลังเราจะเป็นแบบนี้แทน เราจะไม่ได้งอ จุดประสงค์คือเราต้องการงอกระดูกสันหลังไปด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้นสะโพกต้องล็อกไว้นะครับ สะโพกต้องล็อกไว้แล้วเราขยับขยับแบบนี้นะ So make sure you have stable legs. ขามั่นคงนะครับ And your hip in place. สะโพกอยู่ที่เดิมแล้วเราก็เหวี่ยงตัวเริ่มจากเบาๆก่อนนะครับ Start slow and light. Just let your arm swing side to side and then creating a little more, you bend a little more, make sure your hip stay in place. ให้สะโพกอยู่ที่เดิมนะครับ สะโพกอย่าแกว่งไปด้วย ศีรษะก็อย่าเกร็งนะครับ ศีรษะท้ายทอยต้องไม่เกร็งทุกอย่างทิ้งลงหมดนะครับ ยืดกระดูกสันหลัง So you don't tense your neck. You just let your spine long Swing, then your arm comes around the leg. ปล่อยให้แขนอ้อมขาไปเรื่อยๆนะครับ อ้อมขาไปเรื่อยแต่ละท่านะครับไม่มีกำหนดนะครับ ไม่มีกำหนดว่าจะยาวแค่ไหน ใช้ความรู้สึกเอานะครับว่ามีส่วนไหนเกร็งอยู่หรือเปล่า โดยเฉพาะท่านี้นะครับจะดีต่อสะโพกมากเลยนะครับ เพราะว่าสะโพกเราได้ยืดซ้ายที แม้ว่าจะอยู่กับที่นะครับ แต่ว่าสะโพกจะได้ยืดทีซ้ายทีขวาทีนะครับ ส่วนขาด้านนี้มันจะตึงสลับกันนะครับ So especially good for your hip because you're moving from side to side. So here ขยับไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นพอเสร็จแล้ว พอเรารู้สึกว่าเราไม่มีจุดไหนที่เราเกร็งแล้วเนี่ย ก็จับที่หัวแม่โป้งนะครับ หัวแม่โป้ง จากนั้นเราก็ทิ้งก้นลง ทิ้งก้นลงนะครับ ทิ้งก้นลงปุ๊บ จนเหมือนเรานั่งยองๆจนสุดนะครับ จากนั้นก็ยืดขาขึ้นมา ตอนเรายืดขาปุ๊บเนี่ยหลังต้องไม่เกร็งนะครับ ทิ้งแขนทิ้งศีรษะ แขนต้องไม่เกร็ง ค่อยๆขึ้นมา ค่อยๆขึ้นมา กระดูกสันหลังขึ้นมาทีละท่อนนะครับ ขึ้นมาทีละท่อน ทีละท่อน แล้วก็ศีรษะขึ้นสุดท้ายครับ So at the end of this movement, show it sideways. So when you swing and you feel like you have no more tension left on your back and your hip or your shoulder, then slowly down, ค่อยๆช้าลงนะครับ Slowly down, then touch your toes, then drop your hip down, drop your hip down, relax your lower back especially. Then just let go of your head, your arm, then straighten your leg up slowly. Come up vertebrae by vertebrae. The spine, shoulder, and your head at last. And that will be the end of this exercise. นั่นก็จบท่านะครับสำคัญนะครับว่าตอนเราขึ้น ตอนขึ้นนี่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุด เพราะว่าเราทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะคลายกล้ามเนื้อออกนะ แต่ว่าถ้าเกิดตอนขึ้นเนี่ย สมมติเราทำเสร็จปุ๊บ ตอนขึ้นปุ๊บแล้วเราก็ปุ๊บขึ้นมาเลยนะ จากท่าเนี้ยถ้าเกิดเราปุ๊บขึ้นมาเลยเนี่ย จังหวะที่เราขึ้นเนี่ย ถ้าเราขึ้นจากขาตึงเนี่ย หลังจะเกร็งทันทีเลยนะครับ หลังจะเต็มเลย เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เราทำไปมันจะสูญเปล่านะ So at the end, it's important to do that routine, not just by straightening up like this, because if you straighten up like this, your back gonna tense again, and all you did was for nothing. So it's important to drop, just touch your toe, just stabilize yourself, and then drop the hip Drop the hip and then just use the legs and just let your upper body hang down, hang down. And just let it come up vertebrae by vertebrae. เพราะฉะนั้นตอนเราจะขึ้นมานะครับ ต้องใช้ท่านี้นะครับ ไม่ใช่จากท่ายืนตรงปุ๊บแล้วเราก็หลังตรงขึ้นมานะเราจะไม่ปล่อยให้หลังกับหัวไหล่กลับไปเกร็งอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตอนเราจะจบท่านะครับ ก็จับที่หัวแม่โป้งนี้นะครับ เพื่อให้ตัวนิ่งก่อน เพื่อให้ตัวด้านบนนิ่งก่อน จากนั้นก็ทิ้งสะโพกลง ทิ้งสะโพกลงตรงไปแล้วนั่งยองๆนะครับ จากนั้นก็เช็คก่อนนะครับ ศีรษะทิ้งลง หัวไหล่แขนทิ้งลงจากนั้นก็ยืดขาขึ้นแค่นั้นเองนะครับ ยืดขาขึ้น ยืดขึ้นแล้วสังเกตหลังตลอดนะครับ หลังจะต้องไม่เกร็ง แล้วก็ขึ้นมาค่อยๆ จากโค้งๆนี่ก็เหมือนกุ้งนะครับ ค่อยๆค่อยๆขึ้นมา ค่อยๆขึ้นมา กระดูกหลังทีละท่อนทีละท่อนนะครับ แล้วก็มาหัวไหล่ กระดูกท้ายทอย แล้วก็ศีรษะ อันนั้นคือ1เซตนะครับ เพราะฉะนั้นในเซตเนี้ยจะทำช่วงไหนของวันก็ได้ ตอนไหนก็ได้ ตอนเรานั่งทำงาน แล้วรู้สึกเมื่อยปุ๊บเราก็ทำท่านี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะสรุปอีกทีนะครับ So this exercise you can do at any time of the day, as many times as you want, whenever you feel tension or you feel you need a release of your physical body. เริ่มจากท่ายืนนะครับ อีกทีนะครับ ความกว้างหนึ่งช่วงไหล่แล้วเราย่อลง แล้วก็หนีบซาลาเปาไว้นะครับ หัวไหล่ลง หัวไหล่ลงนะครับ จากนั้นเราก็ลมหายใจเข้าพองตัวลมย่อตัวลงนะ So breathe the air in second time. So do this five times. ครั้งที่สามนะครับ แบมือลงวางที่หน้าขา วางที่พับใน เติมอากาศช้าๆนะครับ ครั้งที่สี่ครับ เติมอากาศ ครั้งที่ห้า last time. So when you do the last time here, open up, give the book, prayer พนมมือครับ ย่อตัว triangle สามเหลี่ยม จากนั้นก็ย่อสะโพก drop your hip backward, down, release your shoulder, your head คลายไหล่คลายศีรษะก็ขยับหน้าหลังครับ เช็คทุกส่วนว่ามีตรงไหนเกร็งไหมก็คลายออก So inspect yourself if you have any tension spot. Now the second one, just here, rotate หมุนรอบกระดูกสันหลังนะครับ จากนั้น the third one, just do this, swing side to side, keep your hip in place. ให้สะโพกอยู่กับที่แล้วก็เหวี่ยงไป เริ่มจากเบาๆแล้วก็แรงขึ้นแรงขึ้น ครับแรงขึ้นแรงขึ้น ใครรู้สึกตึงที่สะโพกหลังมาก ๆ ก็เหวี่ยงให้มันไกลขึ้นนะครับ If you feel a lot of tension on the back of your hip, just swing a little wider. Make sure you don't use any muscle at all. Just swing, swing and slowly. จากนั้นพอตอนจบก็ค่อยๆนะครับ แล้วก็จับหัวแม่โป้ง ทิ้งสะโพกลง Touch your toes, drop your hip and relax your shoulder, relax your head and slowly come up. ค่อยๆขึ้นมาช้าๆนะครับ คลายหัวไหล่คลายคอ ขึ้นมาทีละขั้น Okay, so it's important not to rush in any of the posts. Just let your body do the work and use your breath. Let the air in, let the air out. Everything natural. ท่านี้ไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องเร่งอะไรเลย เพราะพอเราเริ่มเร่งเริ่มทำให้เร็วหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันจะเริ่มสมองจะเริ่มสั่งให้กล้ามเนื้อใช้พอเริ่มมีการใช้กล้ามเนื้อปุ๊บเนี่ยมันจะมีการเกร็ง ซึ่งมันโคตรคนละมันจะตรงข้ามกับจุดประสงค์ของท่านี้นะเพราะฉะนั้นลองทำดูนะครับ So thank you very much for this video. See you in the next one. พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าขอบคุณครับ